สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ มาให้เพิ่มอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ทองปี 2003 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ลองชมดูได้จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ Toyota Camry ปี 2003 2.4Q นี่นะครับ สวยงาม ลองชมดูนะครับสำหรับแสงตอนกลางคืน ว่าจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยขอถ่ายให้ดูก่อนเลยครับ ถ้าใครชอบก็คือได้เป้าหมายนะครับ ให้ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ารถที่ผมนำมาลงโดยเฉพาะ Camry เนี่ย จะคัดแบบงามๆมาให้อยู่แล้วครับ ถ้าไม่งามก็ไม่ได้เอามาลงนะครับ คันนี้ 159,000 บาทนะครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริง เน้นโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่ครับ ลองเช็คดูได้ตรวจสอบดูได้นะครับ เนียนๆครับคันนี้ หาเอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสำหรับคันนี้มีจอแถมมาให้นะครับ ชมดูได้ถูกใจให้เน้นโทรเจรจาไปดูรถนะครับ นี่เลยครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ ช่วงล่างนิ่มแน่นหนึบ ลองชมดูก่อนได้นะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เรือนไมล์จะเป็น3สีนะครับ ให้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็จะมีส้มฟ้าเขียวนะครับ เลือกได้เลยถูกใจสีไหนเลือกแบบนั้นนะครับ เบาะยังดูดียังดูแน่นนะครับ ภายในสะอาดแล้วก็ยังดูใหม่ครับ เดี๋ยวถ้าถ่ายรูปได้เมื่อไหร่จะจัดการให้ชมนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าชี้เป้านะครับ ถ้าสมาชิกเล็งเห็นความสวยและชอบนะครับ ให้ไปดูรถทดลองขับนะครับ ตรวจสอบสภาพได้เลย มีทั้งจอหน้าและจอหลังมาให้พร้อมนะครับ คุ้มแน่เลยครับ ใครสนใจเน้นโทรไปเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ และถ้าใครสนใจและยังไม่มั่นใจนะครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของ Camry นะครับ มีคนเข้ามารีวิว มีคนมาแบ่งปันประสบการณ์ ในการใช้งานนะครับ ช่างที่ไหนมีอะไรที่ไหนถูกนะครับ เข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ เราจะได้เตรียมความพร้อม เมื่อเรามีรถจริงๆ เราจะได้ใช้งานได้อย่างสบายใจและอุ่นใจนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องครับ แค่รู้ว่าที่ไหนทำให้เราได้พอครับ เราอาจจะทำเองไม่ได้ทั้งหมด นี่เลยครับ สภาพสวยๆครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานภายในตกแต่งลายไม้เบาะหนังแท้สวยๆเลยครับ สนใจรีบโทรเจรจานะครับ ถือว่าได้เป้าแล้วนะครับ ถ้าใครชอบจริงก็ต้องจบนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับสำหรับผมวันนี้ทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริงอย่าลืมนะครับ ให้ตัดสินใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ยังทำความสะอาดไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆแบบกลางวันมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะเอามาให้ชมใหม่นะครับ แต่ถือว่าตอนนี้ชี้เป้าชี้สภาพเบื้องต้นนะครับ แต่การันตีว่าคันนี้สวยจริงครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารได้เลยครับสำหรับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ จะพยายามหารถสวยๆเอามาฝากสมาชิกอีกนะครับ นี่เลยครับ สีนี้นะครับ สีบรอนซ์ทองนะครับ สภาพแบบนี้เลยครับ ทรงแบบนี้เลย ถ้าชอบเน้นโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับ รีบตัดสินใจนะ